SMS มันมาทันทีเลยเขาบอกว่ามาร้องบนเวที Star Stage เหมือนไปร้องตอนรายการสดเช้าหรือเปล่า
อันนี้ตัวใครตัวมัน
ขอโทษครับ เสียงใสมากเลย
<laughs>
ขอให้ข้ามเรื่องนี้ไปเพราะว่า
อ๋อแล้วฮะ
เงียบเลย
โอเคนะครับผม ไปเรื่องอื่นดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ปกติโตเขาไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะเจอเรื่องนี้ไปยิ่งเงียบหนักเดี๋ยวจะไปเล่นเปียโนต่อแทนอย่างเงี้ยนะครับผมถามโต้โผใหญ่ดีกว่าครับได้ข่าวว่าไอเดียเริ่มต้นของเพลินจิตครั้งนี้
ครับ ครับผม ครับ
มาจากตอนกลับไปเปิดไดอารี่เก่าๆตอนวัยรุ่นและไม่ใช่วัยรุ่นธรรมดาวัยรุ่นอกหักด้วยเหรอครับ
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วเพลงพวกนี้มันเติบโตมากับเราใช่ไหมเวลาที่เรารู้สึกดีเวลาที่เรารู้สึกแย่เวลาที่เรารู้สึกแบบผิดหวังสมหวังเนี่ยมันจะมี
ครับ ครับ
moment จริงๆถ้าเกิดสมมติว่าทุกนี่แหละก็อยู่ยุคใกล้เคียงกันนะจะจำ
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้จะจำได้
จอยทัน
จะจำได้อย่างอันเนี้ยจะมีความรู้สึกเขาคือเทพจริงๆมี
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ความรู้สึกว่าโอ้โหรอวันฉันรักเธอเนี่ย
โทษนะครับเป็น
ฮะ
ค่ะ
เทพโพงามหรือ
จะต้องเป็นเขาพวกนี้มันจะผูกพันเอาไว้ตลอดแล้ว
ค่ะ
อือหือ
เวลาเรามาทำงานในวงการเราไปดูคอนเสิร์ตเพื่อนจัดหรือรุ่นพี่จัดเราจะมีความรู้สึกคอนเสิร์ตมันจะทันสมัยเกินไปบางที
ครับ
แล้วบางทีมันก็อาจจะแบบเก่าจนเราร้องไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเพลงที่มันประมาณ30 25 ปี 30 ปีเป็นเพลงที่ทุกท่านเนี่ยร้องได้เราก็เลยคิดว่าเอาล่ะถ้าอยากทำคือในทำในสิ่งที่เรารักที่สุดก่อนก็เป็น
ค่ะ
ครับ
เพลงกลุ่มนี้ครับ
ครับผม
เป็นเพลงในความทรงจำของพวกเราเลยในยุคนี้
ก็ เมื่อสักครู่นี้ก็เต้นกันซะขนาดนั้น
ตามได้เลยนะคะ
ไม่จำเป็นต้องซ้อมเลยมานั่งก็แบบร้องตามหมดนะ
ทันทีเลยนะแล้วเนื้อเป๊ะมากทุกคน
ทันที เป๊ะหมดแล้วยังมีการ
แม้กระทั่งท่าเต้นนะเราก็ยังจำได้นะ
นอกจากเนื้อเป๊ะแล้วยังมีการอธิบายเนื้ออีกนะว่าควรจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะ
อ่า
ค่ะคือนอกจากเพลงที่เชื่อว่าทุกคนร้องตามได้แน่นอนศิลปินที่มาในคอนเสิร์ตก็ไม่ควรพลาดเลยเพราะนอกจาก3ท่านแล้วนะคะก็ยังมีพี่ก้องสหรัฐคุณเจนนิเฟอร์คิมคุณเบนชลาทิศด้วย
ครับ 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 ใช่ครับ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์รุ่นเดอะให้ด้วยใช่ไหมคะคุณโต
ใช่ครับผมมีพี่แอดคาราบาวครับ
อ่
โอ
อันนี้
า
้
อันนี้รุ่นใหญ่จริงๆครับผม
ครับผมนะครับซึ่งถ้าเพลงจริงๆแบบ original ของพี่แอดยุคนั้นก็หลายเพลงนะ
พี่อันนี้ติดชาร์ตตั้งแต่ 80 ต้นๆยันถึงปัจจุบันนะเพราะว่าเขาไม่เคยตกเลยแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับที่นี่ที่จัดเนี่ย
ค่ะ
Impact Arena จะติดแอร์เย็นมาก
อือหือ
อารมณ์ทุกคนก็จะเยือกเย็นหมดจะไม่มีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน
อ๋อ
อ๋อ
จะเป็นแบบชิลๆเรื่อยๆแบบ
อันนี้หลากหลายศิลปิน
ไม่มีตีนะไม่มีตี
นี้
จะมีเรื่องระบาดกระจาย
ไม่จริงๆแล้วเด็กยุคใหม่ก็จะชอบเพลงแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
หลายๆคนหลายๆเพลงเหมือนกันนะครับพี่ออสล่ะครับเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรบ้างสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็คิดว่าก็คงจะใช้ไม่พอ9ชั้นเหมือนเดิม
นี่ อ่าฮะ
ไปเขย่าอารีนา
นี่ ซึ่งของพี่ออสเนี่ยจริงๆคือด้วยเพลงของตัวเอง
นะฮะ
ใช่
ครับ
แล้วเราก็จะรวมถึงได้มีโอกาสแบบฟังแบบ cover เอาเพลงของเพื่อนยุคนั้นมาให้เราได้ฟังด้วยไหม
กำลังสรรหากันอยู่ฮะตะกี้เป็นการซ้อมกันอยู่ภายในฮะว่าจะเลือกเพลงอะไรกันดี
นี่ ครับผม เพราะจริงๆเพลงมันเยอะมากใช่ไหม
เพลงเยอะมากครับ
ถ้าจัดจริงๆอาจจะ6 โมงเช้าถึง6 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง
และที่สำคัญโต้โผครับว่าซื้อลิขสิทธิ์ไหวไหม
ต้องบอกก่อนนะครับว่าคือท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนอกจากได้ความสุขแล้วเนี่ยเพลงเหล่านี้เป็นเพลงที่ไม่ตายเหมือนมาต่อยอดชีวิตของเพลงให้มันสืบเนื่องต่อไปด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเพลงทุกเพลงมีคุณค่าและมีราคาเพราะฉะนั้นเราหามาด้วยราคาที่ไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
เราเคารพในสิทธิ์ที่แบบโอ้โหกว่าจะได้แต่ละเพลง
ค่ะแล้วคุณนัทล่ะคะในคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่มีเพลงอะไรเตรียมไว้บ้าง
ครับผม
โอ้หลายเพลงครับแต่ว่าก่อนอื่นเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
พี่ณวัฒน์บอกว่ามันไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ช่วยกันจ่าย มากันเยอะๆนะฮะ
อย่าของแบบฟรีอย่างเงี้ยเหรอ
ดีมากเลยครับคอนเสิร์ตทุกครั้งจะเรื่องของไปหมดเลย
โอ้
ครับ
เพลงอะไรจ๊ะ
ก็ ที่แน่ๆก็คือมีปะปะมามาแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่าหลายคนก็อาจจะได้ฟังไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีฝากรัก
ค่ะ
แน่ๆแล้วครับของเซน
แล้วก็มีเท่าที่จำได้มีดวงฤดีมีอะไรพวกนี้ของสุชาติชวากูลประมาณนั้นครับ
สุชาติชวากูล เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเป็นความลับ
ไม่เอาเป็นแบบนี้ได้ไหมพอเรา พูดแค่ชื่อเพลงหลายคนก็จะแบบ
อืม
เอ๊ะยังไงนะ
มันเพลงไหนนะ
อ่า
อะไรเงี้ยครับขอ sample สักหน่อยได้ไหมว่าแบบสักหน่อยหรืออะไรช่วยกันก็ได้พี่ณวัฒน์ช่วยด้วยก็ได้นะครับ
ทั้งสามท่านนะช่วยกัน
นะ
เพลงไหน
ฝากรักใช่ไหมอ่าน
บ้าง
ไม่โตบอกเอาเปียโนด้วยไหม
ฝากรัก
เออคนละท่อนคนละท่อนเพลง
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเปิดให้โตจะช่วยเล่นเปียโนไหม
คือต่อเล่นได้ทุกเพลงเลยใช่ไหม
โอเค
ไม่รู้นะครับเพราะว่าเพลงไหนก็เล่นได้หมด
โอเค
เอาสักหน่อยที่เราจะได้ฟังแน่ๆในคอนเสิร์ต
อ่าโอ้
โอเค
อันนี้เพลงอะไรเนี่ย
ตาให้วัน
ทั้งบ้านร้องตามได้หมดนะครับแล้วก็รวมถึงทั้งเทปนี้หมดนะครับ
สบตาให้ก่อนแล้วมองพี่ออน
รู้เลยนั่งตรงนี้วัยไหนกันบ้าง
จำเนื้อไม่ได้นะฮะ
จำได้อยู่ครับ
นี่คร่าวๆแล้วพี่ออสสักหน่อยได้ไหมเอาเพลงไหน
เอาพี่ออนร้องเพลงนี้ได้ไหมผมอยากพี่ออนร้องหัวใจสลายรุ่นเขาเลย
คือ อะไรฮะ
Hot Pepper คือเก่าที่สุดมีหัวใจสลายมี
โอ้โหหัวใจสลาย
ไม่เก่าเหรอ
พิษรัก
ขออนุญาตขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะ
โอ้โหผมก็ไม่แน่ใจ
ถ้าพิษรักยังพอได้
พิรักพิรักพิรักครับ
อยากจะฟัง ได้
อยากบอส
พิษรักที่มันหลอกลวง จนฉันร้าวราน
เคยฟังไหมครับ
สังเกตผมก่อนนะยิ้มนิ่ง เราจะเป็นเพื่อนสนิทกันที่สุดนะครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ไม่แล้วคือจริงๆแล้วสองคนนี้ก็พยายามช่วยพี่นะแต่ก็หันมามองหน้ากันเอ๊ะแล้วมันจะพลิกมันจะถอนหรือมันจะยังไงดี
นี่ รุ่นพี่ยังจำไม่ได้เลย
คืออันนี้คือประมาณว่าค่อนข้างจะเก่าที่สุดละก็คือจะมี Hot Pepper Single นะครับแล้วก็จะมีดอกไม้ป่า
ครับ โอ้โห
โอ้ดอกไม้ป่านี่รุ่นทันพี่ณวัฒน์ค่ะ
เนี่ยฮะ ว่าต้องคนนี้เขากำลังซ้อมอยู่ครับทุยใจดำระบำยอดยาก
โอ้ยจริงเหรอครับ เดี๋ยวก่อน
คุยไปอยู่ไหนเจ้า
คนนี้ช่วยฮะ ทุยเพื่อนจ้า
ถึง
ร้องได้ก็อย่าเหนียมสิฮะ
ขอเสริมนิดนึงนะฮะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณณวัฒน์นี่ทุ่มทุนจริงๆ
ครับ
เพราะว่าเพลงทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ในคอนเสิร์ตเนี่ย70 กว่าเพลง
ครับ
นะฮะ 70 กว่าเพลงแล้วก็จะต้องมาซอยยิบย่อยเป็นเม็ด
ครับ
ค่ะ
เล่เล็กๆน้อยๆบ้างนะฮะเพื่อให้เหลือประมาณสัก 40 กว่าเพลง
ครับผม 40 กว่าเพลง
และที่สำคัญไม่ใช่มีเฉพาะเพลงไทยสากล
ครับ
เพลงสากลก็มีด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ความยากลำบากอยู่ที่การตามลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าถ้าตามไม่หมดเดี๋ยวเขามาจับเรานะ ตอนนี้เรา
ไม่ซึ่งจริงๆแล้วในแง่ของเพลงที่บางทีเราหาฟังได้ยากเนี่ยคือไม่ใช่แค่ว่าแบบมีเงินแล้วซื้อได้ด้วยนะมันต้องอยู่ที่ว่าแบบเจ้าของลิขสิทธิ์น่ะอยากจะให้เพลงนี้มานี่หรือเปล่าเห็นบอกพี่ณวัฒน์จะต้องไปบุกป่าฝ่าดงแบบอ้อนวอนมาก
ครับ
เข่าด้านเลยใช่ไหม
คำถามที่ดีมาก คำถามที่ดีมากไปคุกเข่าหาพี่แจ้ตลอด
ต้องไปคุกเข่า
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับศิลปินที่เป็นเจ้าของต้นฉบับเนี่ยจะถามว่าใครร้อง
อืม
ต้องถามก่อนเอาไปให้ใครร้อง
องศาของป้าย
ค่ะ
แล้วดนตรีเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนไหม
ที่เราไปวางอะไรเงี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไก่ตัด
ซึ่งก็ได้กูรูอย่างพี่ไก่สุธีแสงเสรีชนเนี่ยมาเป็น
ตั้งนี่นะ
music director ทั้งหมดของโชว์
ครับ
คือจะมีการตกแต่งน้อยมากเพียงแค่ให้มันรู้สึกกระหึ่มขึ้นเท่านั้นเอง
บังคับสายตาเออ
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้รับความไว้วางใจก็อนุญาตกันมาเกือบหมดศิลปินประมาณ15คนหรืออาจจะเป็น15กลุ่มที่เลือกเพลงมาประมาณคนละ2เพลงถึง 3
ค่ะ
โอ้โห
เพลง
เรียกว่าเป็นเพลงที่ฮิตที่สุดจริง
ครับผม
เอาเป็นว่าน้องจอยไม่ผิดหวังครับ
ครับผม
ๆร้องได้
ร้องได้ตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตยันจบคอนเสิร์ตเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดยังมีอีกเยอะ
ไปเลยนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าคุยช่วงหน้าช่วงนี้ขออนุญาตสักหนึ่งโชว์
ใช่แต่ว่า ขอ ขอให้เป็นพี่อ๊อด คีรีบูนละกันค่ะช่วยได้
ย้อนเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วฮะอ้าวได้เลยครับ
ร้องเพลงอะไรให้คุณผู้ชมฟังคะ
คงจะต้องเป็นเพลงรอวันฉันรักเธอมั้งฮะ
อืมทำไมคงต้องเป็นเพลงนี้ครับ
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นเพลงเขาบอกว่าเป็นเพลงที่ถ้านึกถึงอ๋อต้องนึกถึงเพลงนี้
อ่า
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่ๆแล้วก็รวมถึงจะได้ฟังในคอนเสิร์ตแต่วันนี้เหมือนเป็นการแบบเกริ่นๆเรียกน้ำย่อย
ครับ ครับ
อ่า
กระตุ้นต่อมกันนิดนึงก่อน
ครับ
<laughs> งั้นช่วงนี้นะครับยกเวทีให้กับพี่อ๊อด คีรีบูนครับ
ค่ะขออนุญาตปรับฉากค่ะ ขอเวลาปรับฉากนิดนึงค่ะศิลปกรรม